วัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม COLLECTION DATA นะคะ ของกล้อง TOTAL Station ยี่ห้อ DADI รุ่น DTM 152M ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เรากดเข้าไปที่เมนูค่ะ จากนั้นเลือก F1 นะคะ COLLECTION DATA ค่ะ เราสามารถดึงไฟล์ที่เรามีอยู่แล้วนำมาใช้ได้นะคะ โดยการกดไปที่ List ค่ะ หรือว่าเราจะตั้งไฟล์ใหม่นะคะ โดยการกดไปที่ Input ค่ะ F1 นะคะสำหรับคลิปนี้เราจะเลือกเป็นไฟล์ใหม่นะคะ ตั้งชื่อไฟล์นะคะ เสร็จแล้วนะคะ กด Enter ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะทำการใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ F1 นะคะ Station Setup ค่ะ กด Enter นะคะ จากนั้นนะคะกด Enter ค่ะ กด NEZ นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นให้เราใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ ค่า N นะคะของเราจะอยู่ที่ 100.0 ค่ะ ค่า E นะคะจะอยู่ที่ 101.35 ค่ะ กด Enter ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นให้เราใส่ค่า backsight นะคะ กดไปที่ F2 ค่ะ ค่า backsight นะคะ ค่าพิกัด backsight นะคะ ค่า N ของเรานะคะ จะอยู่ที่ 102.7 ค่ะ กด Enter นะคะ ค่า E นะคะจะอยู่ที่ 101.8 ค่ะ เสร็จแล้วกด Enter ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการ take backsight นะคะ ไปยังเป้า เมื่อเราทำการ take backsight เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดไปที่ Set ค่ะ กด Record นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นให้เรายิงเช็คค่าพิกัดนะคะ โดยการกดไปที่ Correction นะคะ F3 ค่ะ PT นะคะจะเป็นให้เราใส่ชื่อจุดนะคะ เสร็จแล้วกด Enter ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเล็งกล้องนะคะ ไปยังเป้านะคะ เสร็จแล้วกด MEAS ค่ะ กด Stop ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นค่าพิกัดที่เรายิงเช็คนะคะ จุดที่ 1 ค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะบันทึกนะคะ ให้กด Record ค่ะ F4 ต่อไปนะคะ เครื่องก็จะรันไปจุดที่ 2 นะคะ ให้เราทำการเล็งกล้องนะคะ ไปยังจุดที่ 2 ค่ะ เมื่อเราเล็งกล้องไปยังจุดที่ 2 เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการยิงเช็คจุดที่ 2 นะคะ โดยการกดไปที่ MEAS อีกครั้งค่ะ กด stop ค่ะ ตัวนี้นะคะ ค่าพิกัดจุดที่ 2 ก็จะขึ้นมานะคะ สำหรับวิธีการใช้งานโปรแกรม Coordinate นะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมสินค้าได้ที่โชว์รูม P Number One นะคะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการบิโซค่ะ ซอยบางนาตราด 23 หรือว่าโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 02-103-4542 ค่ะ ขอบคุณค่ะ